สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขายดอกจอกกุหลาบยักษ์นะคะ ดอกจอกกุหลาบดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกละนะคะ ขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ ดอกจอกกุหลาบยักษ์นะคะ ดอกละเอ่อไม่ได้ดอกละ กิโลละร้อยยี่สิบบาทนะคะ รากยาวมากสมบูรณ์มากนะคะ กิโลละ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ จะเอาไปไว้ เลี้ยงในบ่อกุ้งหอย นะคะ หรือว่าจะเลี้ยง บ่อในบ่อปลาบ่ออะไรก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อไปเลี้ยงในบ่อได้นะคะ ประดับ สวยงามนะคะ ดอกจอกกุหลาบนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สาม แปด เจ็ด สอง สี่ นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่ toom underscore kok ก็ได้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ